สวัสดีครับ มาสรุปเรื่องเทรดทองคำแบบเร็วๆกันนะ คือทองคำเนี่ยนักเทรดชอบกันมากใช่ไหมครับ เพราะมันผันผวนสูงไง แต่จะเทรดให้ได้กำไรอ่ะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าอะไรขับเคลื่อนราคามัน ไม่ใช่แค่ดูกราฟอย่างเดียว เรื่องแรกเลยนะ ทองคำเนี่ยเขาเรียกกันว่า safe haven หรือสินทรัพย์หลบภัย คือมีประวัติยาวนานมากกว่า 5,000 ปีเลย ในการเป็นที่เก็บมูลค่า เวลาเกิดวิกฤต ตลาดกลัวๆกัน อย่างตอนโควิดหรือสงครามเนี่ย ราคาทองมักจะพุ่งขึ้นเลย พูดง่ายๆคือความกลัวในตลาดโลกเนี่ยหนุนทองคำ ต่อมาคือเรื่องดอลลาร์สหรัฐหรือ DXY ครับ ส่วนใหญ่เลยนะ ราคาทองคำมักจะวิ่งสวนทางกับดัชนีดอลลาร์ พอดอลลาร์แข็ง DXY ขึ้น ทองก็มักจะลง พอดอลลาร์อ่อน DXY ลง ทองก็มักจะขึ้น ถึงแม้จะไม่ใช่แบบนั้นเป๊ะๆ100%นะครับ แต่ก็ควรจับตาดู DXY ควบคู่ไปด้วยเสมอ ประเด็นที่ 3 นโยบายการเงินกับเงินเฟ้อ อันนี้สำคัญมากเลย การตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยเกี่ยวกับดอกเบี้ยมันกระทบดอลลาร์ แล้วก็ส่งผลต่อทองคำตรงๆ ถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยก็มักจะกดดันราคาทอง แต่ถ้าลดดอกเบี้ย หรือแค่มีข่าวว่าจะลดนะ อันนี้มักจะหนุนราคาทองเลย ส่วนเงินเฟ้ออันนี้ซับซ้อนนิดหนึ่ง คือถ้าเงินเฟ้อสูงปรี๊ดเฟดอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยสู้ อันนี้ไม่ดีกับทอง แต่ถ้าเงินเฟ้อเริ่มลดลง อันนี้อาจจะดี เพราะเฟดอาจจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ย ท้าย ลองดูกลยุทธ์เสริมอย่างเช่น เวลาตลาดกลัวมากๆ เนี่ย การเทรดตามเทรนด์หรือ follow momentum ไปเลย อาจจะ work กว่าพยายามสวนเทรนด์นะ หรือลองดูข้อมูลจากรายงาน COT ก็ได้ ว่าพวกกองทุนใหญ่ๆ เขาซื้อหรือขายทองกันอยู่ มันก็พอเป็นสัญญาณได้เหมือนกัน และบางทีการที่รายย่อยแห่ไปทางเดียวกันมากๆ ก็อาจเป็นสัญญาณเตือนให้ระวังได้ครับ สรุปก็คือเทรดทองให้ดีต้องเข้าใจบทบาท safe haven ของมัน ดูความสัมพันธ์กับดอลลาร์ ตามนโยบายการเงิน แล้วก็ใช้ข้อมูลเสริมพวกนี้มาช่วยตัดสินใจครับ